ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะงวดที่แล้วของยายนางก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาตามฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากยายนางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับพ่อพี่น้องครับ มาตามต่อหลังเลขคุณยายนั่งเข่าจ้าๆได้งวดวันหนึ่งก็ได้แต่ว่าคันว่าเพื่อนวิ่งนี่บ่ให้ผิดจักงวดก็ได้ยายว่า เออ คันออกมาตรงเลขยายนี่ถือรถว่าซั่น
อืม
ยายว่า ตอนนี้คุณยายกำลัง คำนวณให้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางโค้งเนาะ
ครับผม
เลยจะได้มาอีกโค้งหนึงเนาะ
สิได้มาอีกโค้งหนึ่งคือโค้งสุดท้ายอีเดียวเหรอแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยถือว่า
อ่า
เป็นโอกาสดีหลายคุณยายได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันเขาอยู่นี่จักรูปป่ะคุณยาย
ห้าห้า
ห้ารูปเนาะ
ค่ะ
แล้ววันนี้พระคุณเจ้าที่มาเนี่ยเพิ่นนิมิต เพิ่นฝันนี่ล่ะ
เพิ่นเห็นหงส์เพิ่นเห็นหงส์
ครับ
แล้ววันนี้เพิ่
หงส์บินมาคู่กันสองตัวว่าซั่น
นให้เฮาตีปัญหา
เพิ่นให้ปัญหามาเอ้า
ครับ
แล่นไปหยังเนาะ
เพิ่นให้การบ้านมาเฮ็ด
แม่นเพิ่นให้การบ้าน
เพิ่นว่า
เพิ่นให้การบ้านมาเห็นแล้วก็ให้ตัวเลขมานำ
มา
ครับ
เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายให้ฟังในเบื้องต้นซะก่อนเฮาค่อยมาคอมเมนต์ค่อยมาวิเคราะห์กัน
ครับ
ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
สอง
ตอนนี้คุณยายก็กำลังสิเขียนตัวเลขให้ ช่วงนี้ก็เป็น ทั้งเบิดนี่ก็เป็นสูตรของคุณยายเอง
ครับอันนี้คือตอนนี้คือคุณยายกำลัง คัดตัวเลขในสูตรมาให้สกอน
ในสูตรของเรา
ครับ
สูตรส่วนตัวของเราสูตรเฉพาะกิจโอ้
แดกสูตรไปใส่
เนี่ยโอ้
ย สูตรอีกแล้วเอ้า
วิ่น
โอ้ยเนาะ
วิ่นตี
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวของคุณยาย
วิ่นน้ำกล้อง
แมนครับ
เนาะ เนี่ยเลขที่ได้มาเดี๋ยวคุณยายจะอธิบายสู่ฟังแต่ว่าช็อตที่สองนี่เฮาสิไปเบิ่งเรียงพระคุณเจ้ามาฉันเขา
ครับ ครับ
เนาะแล้วพระคุณเจ้าเนี่ย ได้ให้ปัญหามาซึ่งปัญหาที่พระคุณเจ้า
ครับ
พระคุณเจ้าก็ได้ให้ปัญหามาซึ่งปัญหาที่พระคุณเจ้าให้มานี่เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วถือมาหลายงวดแล้วดิ
แมน
คุณยายว่าแม่นบ่บอก
ครับ
แม่น
คุณยายบ่
แม่น
เพิ่นให้ถือมาหลายงวดแล้วเพิ่นมาฉันเขามื้อนี้เพิ่นก็เลยถือโอกาส ให้ปัญหาไว้อีกให้ เฮาไปตีเอา
ครับ
อืม
โอ้เพิ่นเข่งพอสมควรอยู่นี่คันว่าให้จนให้เป็นปัญหาปานนั้นเนาะปกติมัน
สาม แม่นแม่น
ให้เป็นโตเลขเลยดิ
เพิ่นนั่นเที่ยวก่อนเพิ่นก็เห็นแมงมุมเด้นิมิต
เดี๋ยวกัน
นิมิตมี
นิมิต
ลงมาหาเราแมงมุมน่ะ
งวดที่แล้ว
เออมันหอยลงมาอันบ่
ครับ
นึงมุมหอยลงมา
อะ เออแมงมุมจังได๋คือมีเกล็ดขาว่าซั่นเพิ่นว่า
นึงมุมมีเกียรขา
เออแมงมุมปกติแม่มันจะเป็นแปดมีขามีแปดขาบ่
แม่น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 ครับ
มานี่เพิ่นได้มาเขียนให้แม่อัน 4 3 7เนาะ
ที่สาม
แมงมุมน่ะอันแมงมุมเจ็ดขาว่าซั่น
เออ
อันโตมน้ำแมงมุมมันเป็นสี่ว่าซั่นละว่า
เพิ่นว่าน่ะ
บ้านนี้อัน ตัวสามนี่ คือว่าเลขมาขั้นใส่หนึ่งน่ะงวดนี้
โอ้
ทั้งว่างวดนี้น่ะเพิ่นให้มานี่แม่ว่า เราบอกให้เน้นตัวนี้ว่าซั่น นี่
โอ้เพิ่นให้เน้นจังซี่เพิ่นให้เน้น 280
เพิ่นให้เน้นเพิ่นให้เน้นจังซี่ลักนี่นะแต่ว่าเพิ่นให้มาสองสามตัวบัดนี้เฮามักตัวใดให้ใส่คือตัวนี้
เอาจังซี่แม่เอาจังซี่เอาจังซี่เอาเว้าเรื่องเลขเจ้าสำคัญเอาอันนี้สิเฮ็ดเป็นอีกคลิปนึงเนาะ
เอาเลขแม่มันก็มีแค่นั้นแหละ
เรา เอาบัดนี้
เอาท้ายรถมัน
เปลี่ยน นี่แม่นบ่บัดนี้กลางโค้งเฮาได้มาจังซี่เห็นบ่ตัวเลข
จ้า จ้าจ้า
เนาะ
จ้า
ส่วนอันนี้คือชุดบนบ่แม่นี่ อันนี้คือบนเนาะ
แมนบน
อันนี้คือล่าง
จ้า
มีตัวเน้นบ่บัดนี้บนสี่หางล่างสี่หางนี่มีตัวใดตัวเน้นทั้งบนบนเน้นตัวใด
นี่ล่างนะอัน นี่จะก็จะเอาสองสี่นี่ตัวมากนี่สองสี่ก็ได้มุ่งจังสี่บ่
วงรถแม่วงเลย นั่น วงอ้อมมันไว้รถจะให้มันไปใส่
4252 4252ล่างบน
โอ้เอาบนผสมล่างไปเลยเนาะ
แมน
เอาว่าตายตัวว่าที่เป็นบนเป็นล่างเขียนไว้เพราะมันคือชื่อต้น
บ่ เพราะว่าเฮาบ่มั่นใจปานนั้นก็ยังว่าให้การบ้านเนาะ
ครับผม โอ้เอาให้การบ้าน นี่ครับพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆเด้อแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวให้ผมเขียนกันเดี๋ยวผมจะเอากระดาษใหญ่ๆมาให้เบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวแม่จะเอาเล่นก่อนแม่ลืมตัว
เอาเด่นมาแม่เด่นมา
เดือนห้า
เห็นบ่
ลอง ล่างด้วยนี่เด้อ
ครับผม
ลองสอง ตัวนี้
เด่นหาร่องสองลังโอ้ก็บ่เขียนไว้ทางเดียวกันเนาะแม่เอ้ย
เด่นบน บน เอามันก็ข้างเดียวตัวไปนี่ เนาะ
เอาบัน
เดี๋ยวบันนี้อันบนมาเนี่ย
ทั้งพี่จะไปเขียนไว้ใส่บันทั้งบนนี่
เขียนไว้นี่ล่ะบนมาเนี่ยเอาบนเอาเด่น
บ่ เอา
ที่ตัวคำว่าใส่สมาธิอีดีเจ้าว่าข่อยสิแล่นไปหอดใส่ <laughs> เด่นแปด ร่องหนึ่งเนาะ
โอ้เอาเขียนต้องใต้นี่ใช่ไหม
เนาะ
มันสิว่าปนกับเลขล่าง รองหนึ่ง ขีดกั้นไว้ในระวังไอ้นั่นน่ะ
เอาสั่นนะ
ระวังบนกับล่างนี่ ขีดกั้นไว้ นั่นเห็นบ่
รู้ให้14ตัวเดียวเท่านั้นนี่ ที่ว่ามา
ครับผม
เบิ่งที่อันนี้อีกก่อนมันสิมาจังไหนโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันตัดสินใจกับสั้นซิดก็จะวานน่ะ
ครับ ครับผม
ที่แม่น่ะ
ตัดสินใจกับสั้นชิดเลยที มันก็เป็นอย่างสั้นล่ะมันจ่อมือจ่อเว้นเฮาค่อยสิจับทางได้ที่เลข
แม่น
คันสิเฮาบอกได้แล้วเลยเนาะ
คิดไปแล้วก็เลืองหลางเหลืองหลางอยู่ซื้อ จับไปแล้วก็ได้เลืองหลางเหลืองหลาง
คันสิบอกแล้วเลยนี่มันเป็นมันก็ มันบ่คักกะที่ ตัวเลขมันเปลี่ยนหรือว่ามี ไปประกอบกันครับหลายสูตรหลายหลักแล้วมันมีการคาดเคลื่อนจังซี่นะมันก็สิได้ นั่นตัวฮะ
คิดว่าบ่ไก่ ลักเก่านะเด็ก
ว่าน่าสิไกลหลักเก่า บ่ไกลรักเก้านี่คือจังไหนแม่
คือจังไดเอางวดนี้มันออกแม่นบ่ล่ะมันออก 417แม่นบ่
เนี่ย 417เลขออก
417มันอาจจะออก418จังซี่ก็ได้นะเลขนะ
โอ้บ่ไกลรักเก้า
มันบ่ไกลมันบ่ไกลละเก่า
โอ้ไหม
อันนี้ก็กันนี่แม่นบ่มันมี6มันมา61แม่นบ่
ครับผม
แม่ว่าผู้ใดก็มาถามได้ตัวใดเลขงวดนี้นะยายแม่นบ่
ครับ
ได้หนึ่ง
อืม
เลขนะคันมาได้สองตัวมาได้16กับ61แม่นบ่
ครับผมครับ
แม่บอกแม่ก็ซื้อเท่านั้นเลยว่ะ
อืม
แต่บ่อยากบ่มั่นใจกลับคือเก่า
จับคือเก่า
ถือสองตัวโอ้ยตกไปเลขนะว่าสั่นผมได้หกนี่ว่าสั่นนั่นว่าเอาหกมึงยิ่งเลยหกนะ61ว่าสั่นแม่ว่านี่ดิ
โอ้ เออ ฟันไปเลยขาดเลย
ก็บ่มั่นใจมันติดนั่นหกที่บอกแม่ว่าสั่นเออ
เออ
มันยังไปซื้อ68
บ่
<laughs> มากหลายสั่นหกงวดนี้มัน ให้มันได้08
ครับผม
08เด้อแม่งวดนี้ว่าสั่นหาตัวใส่เอาคันมักตัวใดว่าสั่นมันว่า
โอ้
มันบ่อยากเมียดีที่ทักที่เที่ยวนำอยากเว้าเรียงเลขมันว่ามันเคยได้เนาะ
บ่ บ่
ถูกทุกงวดสุงวดดิหนู
เออให้น้ำแข็งละลายเบิดซากันอยู่บ้านตัวเนาะ
ตัวเมื่อวานนี่แม่ว่าไปไปไปมันยังหลายมืออยู่
อืม อืม โอ้แล้ววันนี้เปลี่ยนสีได้ไหม
อืม
ที่มาที่แรกนี่ถามว่าคือว่าศูนย์มันสีมาบ่แม่ถามมาสั่นนี่
แมนอยู่
คือว่าศูนย์สีมาบ่งวดนี่
จังว่าแม่เฮ็ดนี่นะมัน
อ่า บาดนี้ก็สิมาถามย้อนกลับมา
บา
คือว่าสีมาบ่แม่คือว่าสีมาบ่ศูนย์นั่น
มาคันมามันสิอยู่รักพี่ดีนายเบิ่งแม่ให้เว้าฟัง
อยู่รักไหน เออ
คันศูนย์มาเด้อนี่
ครับ
คันศูนย์มางวดนี่นะมันสิมาจังสี่เลขนะ
ครับ มันสีมา048คือมักมันว่าคือมักเป็นกรณีพิเศษมันก็048
แมน แล้วแม่ก็
มาเอาเลขคุณยายเนี่ย
มาส่งน้ำแข็ง มาส่งน้ำแข็งเดียว เลขนะแม่ว่ามากที่หาหนึ่งหาศูนย์
เนี่ยเขียนเน้นหยังสั่นบ่มัก
แม่มัก บอยก็เขียนให้มุเจ้าไปวิเคราะห์เนาะ
โอ้
แม่มักสองตัวนี้52 55
มักหาสองกับหาเท่านั้นเอาเป็นหยังคือ
เดี๋ยว
มั่นใจในเลขเป่างวดนี่คือไปมักหา
เอามันก็มีดิในนี่นะ
โอ้บ่แม่นฝันไว้แม่นหยังดอกกี้
เห็นบ่วังหันนะเดียว บ่ได้ฝันมาจังไหนเพราะว่าเลขเป่านะแม่นั่นหลายงวดแล้ว
โอ้ บ่
เอาผู้ใดโทรเข้ามา
เอาตั้งว่าแต่
บ่เบิ่งบ่
ละโทษ
บ่มีแบต
เอา
เงือดเด้ มันมีแบตเดียว
อ่า
นี่08ก็มีทะดี
เอาอันมันชัดๆลงเบิ่งดูบาดนี้
คนเอาลูกมันบ่ได้มา เออนั่น
ฟังมาเกือบสิพอชั่วโมงแล้วผมยังบ่เข้าใจอยู่ตอนนี้งงอีหลี
แม่เอามีมือนี่ดีใจบู๊ยเบิ่งลูกเอาป่านนี้ยังบ่เข้าใจโอ้
อ๋อ
เอา
ยเนาะ
เบิ่งดู
กูคือเสาที่เนาะลูกเต่าเอ้ย
บาดนี้ นะครับ
สู้เหมือนเบิ่งครับ
เดี๋ยวเบิ่งดูนาง 61น่ะเขา
ทายข้างในก็ได้ค่อยกลับมา
61 คักโพดคักเดียวบ่วันศุกร์หั่น
ทายยากไหม
เอาตัวเดียวเลยยิ่งเลยว่าซั่น
บาดนี้ก็สิสรุปที่บัดนี้แม่
เออสรุปตัว
สำหรับตัวเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่16กรกฎาคม2565ยายนางเด่นมาบน ขาดเลยว่าตอน8แต่ว่าตัวร่องหนึ่ง
ถึงสิมาตัวนี้แห้งจริงไง
ครับผมหรือสิมาน้ำกันซะนี่กับบ่จักคือกันกับพินิจพิจารณาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่บ่นี่ จับคู่3ตัวบนนี่จับคู่ให้สักก้อนสิมา2ตัวนี่ก็คือ484แล้วก็184ตั้งนี้
148
148เว้าผิดครับเว้าตัว
นี่สิออกตัว
มานี่
สองตัว
จับคู่2ตัวบ่นี่มี14 24 48 44เอ๊ะยายนี่ที่จริงแล้วขัดที่มองกันตามหลักแล้วนี่ซ้ำเลขเท่านี้เท่านี้เลขบ่หลายดิ
เท่านั้นล่ะเอา
แต่ว่า
ก็เลขตู้สมกับท่อนี้ได้22ตัว
มันบ่หลายเอาง่ายๆมาเลขคุณยายนี่มี2หางกับมี484แล้วก็148 เอาง่ายๆซ้ำเลขหางเดียวละไป
ครับ ครับ
เปลี่ยนแต่หลักร้อยนี่แล้วก็มาสับไปสับมามีอยู่เท่านี้
แต่บอนี่แต่ว่าเลขจับคู่มีสองโพเข้ามาตัวหนึ่งดิ
สองพวกเข้ามาคือ24นี่เห็นบ่เอา2มาใส่คุณยาย
แมนครับ ซีสองตัวหรือว่าเอาสันนี่เดียวนี่ผมสงสัยอยู่นี่
เอา สี่หยังก็42 สองคูณเนี่ย
24 นี่มาแต่ใส่นี่
โอ
เน้นนี่เห็น้บ่นี่
สองคูณนี่เข้ามาประกอบ
เน้น 8กับ 1แต่ว่า
วงสอง
ไอเด่นมาน่ะมันวงมาวง24นี่เอ๊ะมันหมายความว่าจังไหนนี่ครับคุณยายครับ
แมน ก็นี่ได้สองนะสองยืนหานี่เด้ร่อง
โอ้ 2มาอยู่ทั้งพี่ โอ้แล้วเอา
มันก็เอาหาสองหันนี่เอาย่างละตัวนะ
ฮะ ครับอ่ะ
พูดถึง 42 52
ครับผม
เอาแค่นั้น
บาดนี้ก็ว่าเบิ่งเลขล่างมาเลย
หามันมานั่งกันเด้
เนาะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เบิ่งเลขล่างส่วนเลขล่างนี่มาเด่น5รอง2
โอ้ยหนอ อ้าว
ช่วยช่วยช่วย
เลขล่างนี่มาเด่น5รอง2จับคู่ล่างมาเลย จับคู่ล่างมี50 52 55 59นี่โอเคถือว่าเป็นหลักเดียวกัน เนาะถือว่าเป็นหลักเดียวกัน
นั่นตัว
บ่ขัดแย้งทฤษฎีบันไดในส่วนเลขล่าง
ครับ แม่นเบิ่งแล้ว
วันนี้ปวดหัวเจ็บตายเนาะคู่สอนปวด
โอเคอยู่ แต่ว่าบนนี่ตีลังกาเบิ่งก็ยัง
บ่ขัดแย้งทฤษฎีมันเถอะ
งงๆอยู่ ครับ
แต่เลขบนนี่ขัดแย้งทฤษฎีแห้งแล้วนี่
เอาก็เอาสองขึ้นมาเนาะสองตัว
แต่ว่าการงวดวันหนึ่งเราก็บ่มีเด่น7เด่นอหย่างนี้หรอกว่าหมายเลขเราให้ 17 มาทีก็ได้
คอยเริ่มนี่ มักหนึ่งซื่อๆเนาะ
นั่นเห็นบ่
มักหนึ่งคอยเอาไปเอา16พุ่น
เออ
เมื่อรูปเสด็จขึ้นไป17พุ่นเนาะ
เห็นบ้าน เลขแล้วเขาต้องบนทั้งล่างเป็นได
สูตรซับขาหลอก
สูตรซับขาหลอก
แม่นสูตรซับขาหลอก
อันตัวกับมุดเจ้าข่อยก็ยังบอกว่ามาหาแม่นะ ปนแน่สมองนะ
เออว่าเป็นหยัง
บ่ว่าสั่นอันอ้ายหยังก่อนที่มานำซื้อปุ๋ยซื้อหยัง อ้ายที่
พุ่ม
ซื้อ
ครับ
แม่เอ้ยว่าสั่น อันจบอันนั้นได้ดีว่าซั่นแต่ว่านี่บ่ได้ว่าซั่นว่า
โอ้ยเราจำเป็นอย่างเนาะค่อยคิดต่อไปผมจะถามเรื่องพระมาสันเข่าอยู่กับคุณยายเนี่ย
คัน อืม
เพิ่นให้ปัญหาอิหยังไว้แล้วเลขเพิ่นที่ทิมไว้นี่มีตัวใดเนี่ยเนาะ
ตัว
เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ครับ
แม่นแม่นแม่น
FC ทุกท่านครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทาง
จ้าจ้าจ้า แม่น
นะครับ
อันนี้คือการบ้าน
ชอบ หรือบ่ชอบอีหยังก็อย่าว่ากันอันนี้ก็ได้ถึงผิดก็อย่าว่ากัน